ผัดหมู
กะเพรา
ผัดกะเพราหมู วันนี้ผัดกะเพราหมูแซ่บๆ กับข้าวเยอะแยะ
นี่ครับกับข้าวอย่างเดียวเลยแต่ผัดกะเพราไม่เฉย
กะเพราหมู กับข้าวเยอะกินทีละสองคน
มีสองคนก็หมาหนึ่งตัว
อันที่สามคือหมา สองคนกับหมาหนึ่งตัว
ซื้อหมูหัว40 กว่าบาท
อันนี้ยังบ่บกอยู่เถื่ออันอื่นแห้งเบิดหรอ
โอ้ยก็เฮาน้ำดีๆเสียใจ เวลาเฮาอัน เวลาอันนี้ก็เขาเฮาก็น้ำร้อนเสีย
หึ อิหยัง อยู่โรงเรียนอยู่วัด
อันนี้เป่าบ่
เสียงคือสิอยู่โรงเรียน
ไม่เรื่อง
ผัดกะเพราหมูแซ่บๆมื้อนี้ เอา หึ
อยู่บ้าน อยู่บ้านหลังเขา
แซ่บหลาย
เอาไปนะ
เอาไว้นี่ก่อน
ซีอิ๊วขาว
ผัดอะไร
นี่ผัดคะน้า
ผัดผักคะน้า กับข้าวสองคน สามอย่าง ห้าอย่าง
น้ำมะเขือจะกิน รอข้าวสุก รอข้าวสุก สุกแล้วข้างหน้า